และนี่คือสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับต้องบอกว่าอาหารอร่อยๆนะครับเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาในเมืองไทยจริงๆครับของอร่อยริมทางเนี่ยมีเยอะมากๆครับเรียกว่าเยอะจนกลายเป็นวัฒนธรรมอาหารที่โดดเด่นของบ้านเราเลยก็ได้นะครับวันนี้นะครับเราจะมาอร่อยกันในรูปแบบริมทางที่ผมขอเรียกว่าสตรีทฟู้ดนะครับและของอร่อยที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับก็มีจุ๋ยก้วยข้าวตังหน้าตั้งขนมครกใบเตยและก็ขนมเบื้องญวนด้วยครับตอนสมัยที่เด็กๆนะครับพลเป็นคนที่โตแถว สยามแถวจุฬานะครับที่ข้างจุฬาตรงคณะนิติศาสตร์ครับพลเชื่อว่าหลายๆคนคงจะทันเหมือนกันนะฮะจะมีอาซิมที่ขายจุ๋ยก้วยนะครับอร่อยมากต้องบอกว่าเป็นอร่อยริมทางอีกเมนูหนึ่งที่วันนี้เนี่ยหารับประทานได้ยากขึ้นเรื่อยๆจุ๋ยก้วยทำไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวมาทำตัวแป้งของจุ๋ยก้วยกันก่อนดีกว่าแป้งของจุ๋ยก้วยเนี่ยประกอบไปด้วยแป้งถึง3ชนิดด้วยกันนะครับเราเอาแป้งทั้ง3ตัวเนี่ยนะครับมาผสมกันในชามผสมครับแป้งข้าวเจ้าจะใช้เยอะที่สุดครับ ส่วนแป้งมันสำปะหลังก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งถั่วเขียวใช้ไม่เยอะครับช้อนชาครึ่งครับเกลือเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับผมจะใช้เกลือทะเลเราลองมาดูกันนิดหนึ่งแล้วกันครับเกลือนะครับเขามีที่ปรับคุณผู้ชมลองดูเวลาที่เราปรับหัวไว้ใหญ่ๆนะครับเราลองมาบิดดูนะฮะ เห็นไหมครับเกลือในลักษณะที่เม็ดใหญ่ๆเนี่ยครับเขาเอาไว้ทำอะไรเขาเอาไว้เวลาที่โรยสเต็กโรยชิ้นปลา ชิ้นเนื้อที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับถ้าปรับมาในลักษณะที่หยาบแบบกลางๆนะฮะ นี่นะครับ แบบกลางๆก็ต้องบอกว่าใช้ได้อเนกประสงค์แล้วกันครับคือทั่วๆไปนะครับแล้วแต่เวลาที่เราต้องการกินอะไรที่ให้ได้เนื้อสัมผัสเกลือ เล็กน้อยนะครับแต่อีกแบบหนึ่งก็คือแบบละเอียดเนี่ยครับพลหมุนจนสุดๆเลยนะฮะ อันนี้ก็จะละเอียดยิบเลยนะครับเวลาที่ละเอียดยิบนี่เขาใช้สำหรับอะไรครับใช้สำหรับซอสใช้สำหรับซุปอะไรก็ตามที่ว่าเวลาเราทานเข้าไปแล้วเราไม่ต้องการได้เนื้อสัมผัสของเม็ดเกลือแต่เราต้องการให้ละลายอยู่ในนั้นนะครับดังนั้นวันนี้พลเอามาใช้ใส่ในแป้งเล็กน้อยผมก็จะใช้แบบบดละเอียดสุดเลยนะครับการที่เกลือของเราสามารถปรับความละเอียดได้ข้อดีก็คือว่า เราสามารถใช้ได้อเนกประสงค์เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นนะครับเราคนแป้งทุกอย่างกับเกลือให้ผสมเข้ากันดีก่อนครับสิ่งที่เราจะทำนะครับเราจะใส่น้ำสะอาดลงไปครับใส่ยังไม่ต้องเยอะนะครับใส่เล็กน้อยก่อนครับโอเคลองดูตัวแป้งนะครับคนใส่น้ำลงไปจนตัวแป้งมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเรานวดประมาณสัก 3-5 นาทีครับเอาแล้วล่ะผลนวดมาระยะหนึ่งแล้วนะครับเราใส่น้ำที่เหลือลงไปครับ แน่นอนนะครับใส่แล้วก็อย่าลืมคนครับคนให้เข้ากันดีแล้วก็นำแป้งไปพักไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับสำหรับตัวไส้นะครับ พลเอากระเทียมนะครับสับให้ละเอียดนะครับแล้วก็มาเจียวกับน้ำมันรำข้าวครับพอสีสวยนะครับเราก็ยกออกจากความร้อนได้เลยครับแล้วก็กรองครับส่วนน้ำมันเราใส่กลับลงไปในหม้อครับเราก็จะได้น้ำมันรำข้าวที่หอมกระเทียมนะครับหลังจากนั้นนะครับเห็ดหอมแห้งครับ เราแช่น้ำนะครับบีบน้ำออกครับซอยเป็นเส้นครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำเห็ดหอมเนี่ยนะครับไปรวนในน้ำมันเมื่อกี้เนี่ยครับพร้อมกับใช้โป๊หวานสับครับ พลมีตั้งไฉ่ด้วยนะครับตั้งไฉ่ก็จะให้ความเค็มนะครับเราสับหยาบๆครับ พอใช้โป๊ของเรานะฮะรวนจนสีใสๆนิดนึงเนี่ยนะครับพอแล้วครับเราใส่ตั้งฉ่ายลงไปเลยครับปรุงรสครับพริกไทยขาวนะครับประมาณเศษ1/4ช้อนชาครับน้ำตาลทรายนะครับ1ช้อนชา ซีอิ๊วดำครับ แล้วก็ซอสปรุงรสครับ ผัดทุกอย่างนะครับให้เข้ากันดีครับ กระเทียมเจียวเมื่อกี้นะฮะเราใส่ลงไปครึ่งหนึ่งครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้แต่งหน้าสวยๆนะครับเข้ากันครับ หน้าจุ๋ยก้วยของพลเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราพักไปก่อนนะครับก่อนที่เราจะหยอดแป้งจุ๋ยก้วยลงไปนะครับเราใช้ถ้วยตะไลเล็กๆเนี่ยครับเราต้องอุ่นให้ร้อนก่อนครับถ้าไม่ร้อนตัวแป้งเขาจะติดพิมพ์นะครับอุ่นประมาณ5นาทีครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมทำตัวน้ำจิ้มของจุ๋ยก้วยกันเลยดีกว่าครับ ตัวน้ำจิ้มง่ายๆนะครับเรามีน้ำตาลครับผม แล้วก็มีเกลือนะครับเศษ1/4ช้อนชาใส่ลงไปเลยครับมี ซีอิ๊วดำครับ เป็นซีอิ๊วดำหวานนะครับแล้วก็มีน้ำส้มสายชูเอาน้ำส้มสายชูล้างหน่อยนะฮะ นำมาตั้งไฟแล้วก็เคี่ยวให้ข้นนะครับพริกขี้หนูนะฮะ2เม็ดนะครับ พลสับหยาบๆนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ใส่ครกครับโขลกเล็กน้อยฮะ แล้วก็ใส่ลงไปในตัวน้ำจิ้มนะครับ เคี่ยวให้ข้นขึ้นเล็กน้อยครับระหว่างนี้นะครับถ้วยของพลก็อุ่นได้ที่แล้วเดี๋ยวเรามาหยอดตัวแป้งกันเลยดีกว่าครับแป้งที่พักไว้ก่อนที่จะหยอดนะครับอย่าลืมคนครับเพราะว่าแป้งจะตกตะกอนนะฮะคนดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็พร้อมหยอดเลยครับ นึ่งเป็นเวลา 15 นาทีครับ ตอนนี้นะครับซอสของเรานะฮะเข้มข้นขึ้นแล้วครับ เรานำออกมาจากความร้อนแล้วก็พักให้เย็นลงได้เลยครับ เอาละครับ นี่ เป็นยังไงล่ะครับ สวยไหมครับ ต้องหน้ายุบนะฮะ ข้อสำคัญเนี่ยของการหน้ายุบก็คือว่าไฟต้องร้อนนะครับ วิธีการเสิร์ฟเราอยากจะเสิร์ฟในถ้วยตะไลก็ได้นะครับ เราก็ราดซอส ใส่เจ้าตัวหน้าลงไปได้นะครับ หรือว่าเราจะแคะออกมาก็ได้ครับ แล้วก็เสิร์ฟกับน้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งความอร่อยริมทางจุ๋ยก้วยครับ ไม่ได้เชิดนะครับเขาเรียกว่าหน้าตั้งครับเพราะว่าเวลาทานข้าวตังเนี่ยเราจะต้องตั้งหน้าอย่างนี้ครับไม่งั้นเครื่องจะหกใส่นะฮะนั่นเป็นที่มาของข้าวตังหน้าตั้งเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่เราหาทานได้ตามริมข้างทางแล้วก็อร่อยด้วยแต่วันนี้ก็เริ่มที่จะหายไปแล้วนะครับทำไม่ยากเลยครับเดี๋ยวพลจะมาทำข้าวตังหน้าตั้งให้และจะจบให้ดูใน2รูปแบบนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราก็มาเตรียมส่วนของรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับซอยกระเทียมเล็กๆก่อนนะฮะ แล้วก็ซอย รากผักชีครับนอกจากนั้นนะครับผมเอาพริกแห้งนะครับแช่น้ำครับให้นิ่มดีนะฮะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับนำทั้ง3อย่างนะครับใส่ลงในครกครับ พร้อมกับพริกไทยขาวครับแล้วก็โขลกให้แหลกดีครับ นะครับก็พอแหลกดีแล้วนะครับประมาณนี้ครับตอนนี้พลเอากะทินะครับมาตั้งไฟครับผม ก็ตั้งให้ร้อนและแตกมันเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมีเนื้อกุ้งนะครับกับหมูฮะก็จะเอา2อย่างนี้ครับ มาสับรวมกันครับ ใส่ลงไปผัดกับกะทินะครับพอรากผักชีกระเทียมพริกไทยของเราหอมแล้วนะฮะนี่ครับ พลใส่เนื้อกุ้งแล้วก็เนื้อหมูบดลงไปเลยครับเอาละครับกดเนื้อให้แตกๆนะครับแล้วก็ผัดให้สุกดีครับปรุงรสครับเครื่องปรุงรสของเราก็จะมีน้ำปลาครับมีน้ำมะขามเปียก แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เคี่ยวให้ข้นขึ้นเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นครับซอยหอมแดงใส่ลงไปเยอะๆเลยครับตัวน้ำก็จะข้นด้วยหอมแดงด้วยนะครับเพราะหอมแดงค่อนข้างจะเยอะมากทีเดียว และสุดท้ายครับถั่วลิสงคั่วป่นครับ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะครับจนส่วนผสมเนี่ยข้นขึ้นนะครับสามารถเกาะหน้าได้ก็ใช้ได้แล้วครับ สำหรับตัวข้าวตังนะครับวันนี้เราจะเสิร์ฟ2แบบครับ1ก็เป็นแบบข้าวเจ้าเอาที่เอาไปทอดเนี่ยนะฮะตามที่เราคุ้นเคยอันที่2จะเป็นแบบข้าวโอ๊ตครับซึ่งผมจะใช้บิสกิตที่ทำจากข้าวโอ๊ตนะฮะข้าวโอ๊ตก็มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับเราต้องบอกว่าตัวนี้ครับจะเป็นบิสกิตที่ไม่มีคอเลสเตอรอลใดๆทั้งนั้นนะครับเราจะเอาข้าวตังของเราครับมาเสิร์ฟบนข้าวโอ๊ตอร่อยในอีกรูปแบบหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับในรูปแบบที่1นะครับข้าวตังหน้าตั้งในรูปแบบของโอ๊ตบิสกิตนะครับส่วนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่เป็นรูปแบบที่เราคุ้นเคยแน่นอนเราก็ต้องนำข้าวตังไปทอดในน้ำมันที่ร้อนดีนะครับน้ำมันต้องร้อนจัดนะครับไม่งั้นจะไม่พองครับ ทอดจนพองกรอบฟูแล้วก็สีสวยนะครับตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันครับ อร่อยทั้งสองรูปแบบนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งความอร่อยแบบริมทางหรือสตรีทฟู้ดครับกับเมนูข้าวตังหน้าตั้งครับ เวลาที่เห็นพิมพ์ขนมหน้าตาแบบนี้นะครับผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับกับขนมครกชิ้นเล็กๆนะครับที่มีสีเขียวสวยจากใบเตยใช่แล้วครับเราจะทำขนมครกใบเตยกันนะครับแต่สูตรเนี้ยจะ ไม่เหมือนสูตรทั่วไปนิดนึงเพราะพลจะแทนที่กะทิแบบทั่วๆไปด้วยกะทิธัญพืชนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันก่อนดีกว่านะครับส่วนผสมของแห้งของเราที่มีนะครับก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์อันนี้เป็นแป้งมันสำปะหลังนะครับเราใช้แป้งทั้งหมด2ตัวแล้วก็จะมีผงฟูครับผงฟูนี่เราใช้ครึ่งช้อนชาครับผมแล้วก็มีเกลือเล็กน้อยครับน้ำตาลเราใช้ทั้งหมด60 กรัมนะครับ60 กรัมก็ประมาณสัก4ช้อนโต๊ะนะครับจริงๆแล้วเวลาที่เขาทำ ขนมไทยส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยร่อนกันหรอกนะครับแต่เราติดมาจากขนมฝรั่งร่อนนิดนึงแล้วกัน บางสูตรจะมีไข่นะครับสูตรของพลไม่มีนะฮะ เอาแล้วล่ะหลังจากที่ของแห้งทุกอย่างอยู่รวมกันหมดแล้วนะครับคนนิดนึงครับให้น้ำตาลกระจายทั่วๆดีครับส่วนผสมที่เหลือนะครับเหลือแค่2อย่างครับ1ก็คือว่าน้ำที่คั้นจากใบเตยสดนะครับใส่ลงไปเลยครับ4ช้อนโต๊ะครับ อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือกะทิธัญพืชนั่นเองฟังดูอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับแต่ต่อจากนี้ควรจะคุ้นได้แล้วเพราะผมต้องบอกว่ากะทิธัญพืชเป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพครับใช้ปรุงอาหารได้เหมือนกะทิทั่วไปเลยนั่นก็คือว่าเหมือนวันนี้ครับเราปรุงของหวานหรือว่าเราจะใช้ปรุงแกงปรุงของคาวเมนูอะไรก็ได้ที่ใช้กะทินะครับอร่อยไม่แพ้กันแน่นอนแต่ที่สำคัญมีประโยชน์ต่อสุขภาพครับเพราะว่ากะทิธัญพืชเนี่ยครับทำจากน้ำมันรำข้าวดังนั้นเวลาที่เรารับประทานกะทิธัญพืชเราก็จะได้ประโยชน์จากสารโอริซานอลนะครับระหว่างที่พลตวงของแต่ละอย่างเนี่ยนะครับเราจะต้องอุ่นกระทะให้ร้อนๆโดยใช้ไฟต่ำนะครับอย่าใช้ไฟสูงมากเกินไปนะครับด้านล่างจะเกรียมจนไม่สวยครับ สุดท้ายแล้วนะครับใส่น้ำมันอีก2ช้อนโต๊ะครับ คนให้เข้ากันครับ ตีส่วนประกอบทุกอย่างนะครับให้เข้ากันครับใส่ประมาณ3/4ก็พอนะครับเพราะว่าเรามีส่วนผสมของผงฟูด้วยครับเราลดไฟนะครับใช้ไฟอ่อนๆนะฮะ ไปเรื่อยๆครับปิดฝาครับผม ใช้เวลาประมาณ5นาทีครับ ครบ5นาทีแล้วเห็นไหมฮะฟูสวยงามเชียวครับแล้วเราก็แคะขนมของเรานะครับ ง่ายๆนะครับเรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีก็สุกดีแล้วและนี่ก็คือรสชาติแบบอร่อยริมทางที่สามารถเกิดขึ้นได้ในครัวของคุณเช่นเดียวกันครับขนมครกใบเตย ขนมเบื้องญวนในเวอร์ชั่นที่มาอยู่ในบ้านเราเนี่ยมีการดัดแปลงเล็กน้อยโดยการรับประทานกับน้ำอาจาดเพื่อให้อร่อยยิ่งไปอีกครับขนมเบื้องญวนก็เป็น อีกเมนูอาหารหนึ่งนะครับที่เราสามารถอร่อยริมทางกันได้ครับ เราจะใส่แป้งลงไปในชามผสมก่อนนะครับแป้งข้าวเจ้าจะเยอะกว่านะฮะ แป้งถั่วเขียวจะน้อยกว่าครับตามด้วยขมิ้นซึ่งให้สีเหลืองสวยแล้วก็ให้กลิ่นหอมครับแล้วก็เกลือเล็กน้อย หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ไข่เป็ดลงไปครับไข่เป็ดเนี่ยนะครับจะให้สีที่ต้องบอกว่าสวยกว่าไข่ไก่นะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยจะแข็งกว่าครับแต่สิ่งที่จะแตกต่างหลักๆนะฮะก็จะเป็นเรื่องของกลิ่นไข่เป็ดก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแรงไปนิดนะฮะเอาละครับหลังจากนั้นเราก็จะมีกะทินะครับเราใส่กะทิลงไปไม่ต้องเยอะครับแล้วเราใช้มือของเราเนี่ยแหละครับขยำครับเราอย่าเพิ่งใส่ของเหลวซึ่งคือกะทิลงไปเยอะนะครับใส่ลงไปทีละนิดครับ ให้ตัวแป้งเนี่ยแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยจับตัวกันได้ประมาณเป็นก้อนดินน้ำมันพอแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใสครับน้ำปูนใสเนี่ยนะฮะเราจะสังเกตว่าแป้งแบบไทยที่ เน้นความแข็งความกรอบนะครับแป้งกล้วยแขกนะฮะแป้งขนมไทยหลายๆตัวจะมีน้ำปูนใสเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับเอาละครับคนให้เข้ากันดีทั้งหมดนะครับแล้วก่อนที่เราจะนำไปใช้เนี่ยเราจะพักแป้งไว้ประมาณ20 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งระหว่างนี้เนี่ยเราทำตัวน้ำอาจาดกันก่อนดีกว่าครับ สำหรับน้ำอาจาดนะครับความหวานมาจากน้ำตาลครับ ความเค็มก็มาจากเกลือ ความเปรี้ยวนะฮะแล้วก็ความหอมมาจากน้ำส้มสายชูหมักกับข้าวหอมมะลิครับเราใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อนะครับแล้วก็นำไปตั้งไฟให้เดือดคนให้น้ำตาลและเกลือละลายพักให้เย็นลงเราก็ได้น้ำอาจาดแล้วครับสำหรับตัวไส้นะฮะ หอมแดงนะครับ แล้วก็สับกุ้งครับ สับเข้าด้วยกันเลยครับผม ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทยขาวครับ หลังจากนั้นนะฮะผมก็จะใช้มะพร้าวขูดขาวเนี่ยครับใส่ลงไปด้วยครับเราจะสับผสมรวมกันนะครับ สับให้เข้ากันดีนะครับแล้วเราก็พักไว้ครับน้ำมันรำข้าวนะครับ ใส่ลงไปนะฮะแล้วก็อุ่นให้ร้อนดีครับระหว่างที่เราคอยน้ำมันร้อนนะครับใบมะกรูดนะฮะดึงตรงนะครับตรงแกนกลางออกซอยครับผม พริกชี้ฟ้านะครับ ผมใส่เต้าหู้ลงไปทอดก่อนนะฮะบางคนก็อาจจะไม่ได้ทอดก่อนการที่เราเอาเต้าหู้ไปทอดก่อนกลิ่นเขาจะอ่อนลงนะครับและเนื้อสัมผัสก็จะ กรอบๆด้านนอกนะครับ ทอดให้สีสวยๆครับ สีสวยแล้วนะครับผมสะเด็ดน้ำมันฮะ แล้วก็นำมาพัก ใส่ลงไปรวนนิดหนึ่งนะฮะ เอามารวมไว้กับ เต้าหู้ได้เลยครับโอเคเหลือนิดๆหน่อยๆในกระทะไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเรามีมันจากหัวกุ้งเราใช้มันจากหัวกุ้งได้นะครับวันนี้ผมใช้มันกุ้งสำเร็จรูปเลยใส่ลงไปนะครับ1ช้อนตรงนี้จะช่วยทำให้ตัวไส้ของเราเนี่ยมีสีที่สวยครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่ตัวไส้กุ้งที่เมื่อกี้เราผสมแล้วก็พักไว้ลงไปครับรวนให้สุกฮะในกระทะ ปรุงรสหวานเล็กน้อยนะครับเราใช้น้ำตาลทรายครับประมาณ1ช้อนชาครับรวนจนเครื่องสุก แล้วก็แห้งลงครับ เมื่อเครื่องของเราสุกดีและแห้งลงแล้วนะครับ เราใส่นี่ครับหัวผักกาดแล้วก็เต้าหู้ที่เราพักไว้ลงไปนะครับถั่วงอกครับผม แล้วก็เคล้านะฮะ ส่วนสุดท้ายนะครับ ใบมะกรูดซอยครับ พริกชี้ฟ้าที่เราซอยไว้เล็กๆครับแล้วก็ถั่วลิสงนะฮะปิดไฟได้เลยครับ แล้วละแค่นี้ครับ เคล้าให้ทุกอย่างพอเข้ากันนะครับ พักให้เย็นลงเล็กน้อยตัวแป้งของเราก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเรามาทำขนมเบื้องญวนกันเลยครับ แป้งเราพักได้ที่แล้วแต่เราต้องกรองครับเวลาที่เรากรองนะฮะแป้งก็จะมีเนื้อที่เนียนมากขึ้น กระทะนะฮะผมใช้กระทะเหล็กรอบๆจะได้สวยนะครับ เผากระทะให้ร้อนๆนะครับน้ำมันบางๆก่อนครับ นิดหนึ่งนะฮะ เพื่อที่มั่นใจว่าแป้งจะไม่ติดนะครับ ถ้ากระทะไม่ร้อนเนี่ยนะครับแป้งจะไม่กรอบครับและเดี๋ยวเราก็มีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่เราจะหยอดน้ำมันลงหลังจากที่เราใส่แป้งลงไปครับเทน้ำมันส่วนเกินทิ้งนะครับแป้งนะฮะลงไป1กระบวยครับ กรอกให้เป็นแผ่นบางๆครับให้ทั่วๆนะครับ นะฮะเสร็จแล้วเราก็นำกลับมาตั้งนะครับเดี๋ยวพอแป้งเริ่มสุกนะครับข้างๆเขาจะดีดตัวออกครับด้านล่างเนี่ยเวลาที่เขาสุกใช่ไหมครับเขาก็จะมีอากาศโผล่ขึ้นมาครับเวลาที่มีอากาศเนี่ยเห็นไหมฮะเขาก็จะดีดตัวแป้งด้านข้างๆนะครับให้หลุดออกมาครับเผาให้ร้อนๆดีนะฮะแล้วเราก็น้ำมันเนี่ยครับหยอดลงไปตรงริมขอบแป้งครับให้น้ำมันซึมเข้าไปตรงใต้ตัวแป้งครับ อันนี้ครับจะที่ทำให้ตัวแป้งกรอบนะครับ แป้งกรอบแล้วก็สวยนะครับไส้ครับผม ชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะครับต้นหอมครับ ผักชีครับ เอาละผมจะพับแป้งแล้วครับนี่นะฮะปิดลงมาครึ่งหนึ่งอย่างนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็ตักใส่จานแน่นอนครับว่าเราจะต้องเสิร์ฟกับน้ำอาจาดนะครับซึ่งผักในน้ำอาจาดก็จะมีแตงกวามีพริกชี้ฟ้ามีหอมแดงนะครับซอยให้สวยงามครับเสิร์ฟคู่กันและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์นะครับความอร่อยริมทางที่เราคุ้นเคยกับเมนูขนมเบื้องญวนครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับอร่อยได้ทุกสถานที่ทุกเวลานะครับแต่อย่าลืมความอร่อยของเราก็ต้องถูกต้องตามหลักโภชนาการแล้วก็ได้สารอาหารที่ครบทุกหมวดหมู่วันนี้เวลาหมดแล้วครับกลับมาพบกับพลพรรคนักปรุงได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ